สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาพ้อกันอีกครับ คลิปที่สองครับ เราจะมาถ่ายภาพรีวิวภาพดีๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับ ทางนี้ก็เป็นศาลาพักสงฆ์ครับ เบิ่งเป็นศาลาพักสงฆ์เดี๋ยวสิพาจากไปเบิ่งครับ เบิ่งอันนี้เป็นหัวระฆังขวด ถ่ายภาพข้างๆให้เบิ่งครับ ข้างหัวระฆัง หัวพญานาคบ่แม่นของจริงครับบ่แม่นของจริง เบิ่งครับ เบิ่งครับภาพสวยสวยงามที่ได้สร้างขึ้นมาเป็นวัด แล้วก็ได้สร้างหอระฆังขวด นี่มาเบิ่งข้างครับ มาเบิ่งขอรอบๆหอระฆังขวด ข้างหลัง แต่ก่อนข้างหลังก็มีอยู่ครับแต่ทั้งมีแต่ข้างหน้า ตอนนี้จักเสียไปไสน้อข้างหลังน้อมันมีสองทางเลยครับหอระฆังขวดที่สร้างมาตั้งหลายปีแล้วครับ อยู่ได้ตั้งหลายปีก็ยังใช้นี่ก็คือเก่าก็เป็นแท็งก์น้ำมาเบิ่งครับภาพให้เบิ่งครับทำอะไรมีขาว มีขาวทำอะไรอืมกระดิ่งหางเลย ทุกครั้งพูดด้วยเลยไม่ตอนนี้เงียบจิ๊บเบิ่งเว้นศาลาครับเว้นศาลา เดี๋ยวพาย่างอ้อมเบิ่งไปเรื่อยๆ ทางปูนก็เป็นพื้นที่ทางเข้าวัดครับ วัดป่าอุดมกำลังศรี ตำบลละออ อำเภอน้ำเกลี้ยง ทางนี้ก็เป็นเมรุ เมรุ นี่ก็เป็นศาลาพักศพ เป็นเมรุ แล้วก็เป็นศาลาพักศพครับ แล้วก็จะพามาเบิ่งภาพอยู่ในวัดป่าอุดมกำลังศรี ตำบลละออ อำเภอน้ำเกลี้ยง มื้อนี้ก็ช่างก็บ่ได้มาเฮ็ดกำแพง เพราะว่าเป็นกำแพงอ้อมวัดป่าแล้ว เป็นกำแพงของในที่ของในวัดแล้ว มันสิบ่ได้ยากครับ เห็นอยู่ในพื้นที่ในวัดป่า คันบ่ได้เฮ็ดกำแพงก็สิมายากอีก ต้องมีรั้วไว้ก่อนครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละครับ ไว้คลิปหน้าต่อไปครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดตะไคร้ สวัสดีครับ